นะครับการไหลของน้ำ แรงมากเลยนะครับนี่ครับดูการ ลดของน้ำนะครับหบหวบลงเลยนะครับ <laughs> นี่ แน่นอน ฝากกดติดตามช่องจารย์ส้มห่อกลับบ้านด้วยนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยจารย์ส้มห่อกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็พามาดูเครื่องซักผ้านะครับการ เปล่งน้ำออกนะครับ <laughs> หลังจากคลิปที่แล้วเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับก็ อ่าเป็นขั้นตอนการทำนะครับนี่ก็ทำให้ หลายคนนะครับสอบถามมานะครับว่าว่ายังใช้เครื่องแบบนี้อยู่ก็มีนะครับ ว่ามันใช้ได้ดีไหมนะครับก็หนึ่งปีแล้วนะครับที่ทำมาก็ ใช้ได้ดีนะครับ นี่ครับ อยู่เปิดน้ำเข้านะครับตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ อันนี้ดูน้ำออก นี่ เข้าเข้าเท่าไหร่ก็ออก มากเท่านั้นนะครับ การเรียกว่าการ modify <laughs> นะครับ ทำให้น้ำ ไหลเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเครื่องแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเจอปัญหาการ น้ำนะครับ การปล่อยน้ำทิ้งนะครับจะจะเสียบ่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็แก้ปัญหาโดยการใช้นี่ครับท่อ ตัดออกนะครับใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ ก็ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ นิ้วครึ่ง ก็ใส่วาล์ว ปิดเปิดนะครับ นี่ นะครับ ก็ใส่น้ำก็ขังน้ำได้ดีนะครับไม่มี การรั่ว ซึมนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมา ซักผ้าจริงๆให้ดูนะครับ นะครับเอาผ้าลงเลยนะครับให้มันเต็มเครื่อง ในการซักจริงนะครับ เต็มเครื่องนะด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ได้สองต่อนะครับ ได้ตากผ้าด้วย <laughs> นะครับ
อันนี้บ่ มัน
นี่ตามตอนกลางคืน นะ สำหรับ นะครับใกล้เต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เครื่องเดิมๆนะครับ นี่ เป็นเครื่องเดิมๆก็ อันนี้เป็นท่อน้ำจากถังซักผ้านะครับไหลเข้ามาตัว หาตัวปิดเปิดนะครับ นี่แล้วก็จะตัดตรงนี้นะครับเอาเลื่อย ตัดท่อประปานี่นะครับตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัด นี่ครับ มันก็จะมาจากถังซักนะครับอันนี้เป็นถัง ปั่นแห้งนะครับ ถังปั่นแห้งมันก็จะออกตามสายเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ก็ออกตามสายเหมือนเดิม แต่เรามาแต่งตรงที่ถังซักนี่นะครับใส่ใส่ท่อ พี วี ซี หนึ่งนิ้วนะครับพอดี ก็ ไม่ไม่พอดีเท่าไหร่นะครับเราก็จะลนท่อ พี วี ซี นะครับ เอาไฟลน นะครับอันนี้ก็เป็นสายที่มากับมันนะครับไม่ใช่มากับมัน สายที่มันเสียบ่อยนะครับก็จะเสียตรงนี้นะครับนี่ มันก็จะสายขาดนะครับแต่ก่อน สมัยผมยังเล็กนะครับ แม่ก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรเสียก็ไปซ่อมเสียเงินครั้งละหนึ่งร้อยนะครับจริงๆแล้วก็เปลี่ยนแค่สายนะครับ นะครับตัวนี้คือเราแต่งมาเรียบร้อยนะครับอันนี้ อันนี้ว่าสัน นี่ก็หมุนนะครับหมุน จริงๆแล้วก็จะเสียตรงนี้นะครับนี่ เราไม่สามารถใส่เชือก ห้อยไว้ได้นะครับ นะครับส่วนใหญ่ก็จะ มีปัญหาตรงนี้หรือว่ามีเศษ อะไรก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่นะครับนี่ คือหัวตรงนี้มันขาดแล้วนะครับ ใส่เชือกไม่ได้แล้วนะครับห้อยไม่ได้ก็เลย ตัดสินใจนะครับตัดสายเลยนะครับ ก็ดี มากเลยแหละ <laughs> ดีกว่าเดิมนะครับ นี่ครับเป็นการปล่อยน้ำออก จากถังได้รวดเร็วมากที่สุดนะครับ นี่ ดูการปล่อยน้ำนะครับเดี๋ยวเปิดลองลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ก็ยังซักผ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิด ลองให้ดู นะครับ นี่ครับ มีที่ไหนนะครับเครื่องซักผ้าปล่อยน้ำแรงขนาดนี้ <laughs> นะครับลองนะครับ ลองทำ ดูนะครับ นี่ อันนี้ก็ลองดูเลยนะครับ เพราะว่าซ่อม ซ่อมมาเหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ซ่อมมามันก็ไม่ไม่ไม่หายสักทีนะครับเกี่ยวกับสาย สายน้ำนั่นแหละครับนะครับ เปิดไปแป๊บเดียวนะครับน้ำลดหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตรงที่น้ำล้นนะครับมันก็จะออก สาย เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้คือระดับน้ำนะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้ดูนะครับ <coughs> ไม่ถึงสองนาทีนะครับเคยจับเวลาไว้นะครับ ไม่ถึงสองนาทีประมาณนาทีครึ่งนะครับนี่ครับ การไหลของน้ำนะครับแรงมากนะครับ นี่เพราะว่า เต็มสายนะครับเต็มสายมากเลย นี่ครับ อันนี้ปิดเปิดได้สบายนะครับ ส่วนของผมมันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหัวเช็คหัวปิดเปิดวาล์วมัน ซื้อมาแล้วมันแข็งนะครับแต่มีบางหัวที่มันอ่อนมากๆนะครับ นะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับการปล่อยน้ำ เดี๋ยวให้น้ำเต็มก่อนนะครับจะปล่อย รวดเดียวให้ดูนะครับ นะครับนี่ ลงทุนไม่เยอะนะครับ แค่หัวนี้แล้วก็ ท่อ นิดเดียว แล้วก็เลื่อยตัด สิบบาทนะครับ โอเคครับมาดูกันนะครับ มา นี่ นะครับไม่ถึงนะครับไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับเอาตัวนี้เลยครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่าไม่ถึงสองนาทีแน่นอนนะครับ ประมาณนาทีครึ่ง นะครับ หมดปัญหาการ รอซักผ้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะ ปัญหาก็จะลืมตลอดนะครับเปิดเครื่องเปิดน้ำทิ้งแล้วก็ เผื่อมันจะหมดเนาะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นรอแล้วก็ ลืมไปเลยนะครับ <laughs> ว่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ นะครับ มาดูการลดของน้ำนะครับแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวให้ <coughs> ทุกท่านนะครับ ลองจับเวลาดูนะครับในคลิปก็ได้นะครับว่าไม่ ไม่ถึงสองนาทีจริงๆนะครับอันนี้คือหมดแล้วนะครับ ก็ยังมี น้ำค้าง อยู่ข้างล่างนะครับแต่ข้างบนหมดแล้วนะครับ นะครับนี่ รับรองครับไม่ถึงสองนาทีนะครับ น้ำเต็มเครื่อง ก็ เห็นผลดีนะครับ เอาไปทำก็ไม่เสียหายนะครับไม่ ไม่มีผลกระทบต่อเครื่องนะครับ ทำมาแล้วใช้มาแล้วนะครับหนึ่งปีแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่แล้วก็ประมาณ หนึ่งปีนะครับทำมา นี่ก็ยังใช้อยู่นะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ เครื่องสูบน้ำไม่ใช่เครื่องซักผ้านะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องจารย์ส้มห่อกลับบ้านด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆครับผม